อ่ะก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับสำหรับ พี่ปะปานะอานะน้องๆทุกคนนะครับใครที่ ติดตามแอดนะครับEP นี้นะ EP ที่ 5 มาดูแต้มรวม 2 ตัวบนนะ รอบที่แล้วแต้มรวมเข้าที่แต้ม 1 นะครับ ชน 6 ตัวรอบที่แล้ว8 9 0 1 2 3 อุตส่าห์หาแต้มสูตรที่ 3 มานะครับสูตรที่ 3 ก็ทำพิษคือไม่มาชนที่ 8 กับ 9 นะครับชนแต้ม 8 แต้ม 9 ไม่มานะ กลายเป็นว่าแต้ม 1 เราเข้าวินนะครับตัวนี้ครับ ออกไปที่ 91 ครับ ไป 92 แต้ม 1 นะครับพูดผิดนะครับแต้ม 1 คือ 92 มา เนาะ26 ของเราไม่มานะตอนแรกก็คิดไว้อยู่ว่า6 62 กลับหัวได้ยังไงนะครับตีลังกากลับหัว อันทีนี้มาดูแต้มรวมนะว่าจะได้อะไรเพื่อเราจะไปจับ2ตัวบนกัน แต้มรวมรอบนี้นะครับแต้มรวม2ตัวบนนะ1กรกฎาคมวันอังคาร หมื่นบวกพันบวกหน่วยบน0บวก7บวก2 0บวก7ได้7 8 9นะครับตัวแรกก็คือ 9 0 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ นะสูตรนี้ตัวเลขมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็อุตส่าห์หา สูตรที่มัน น้อยตัวลงก็ยังไม่เข้านะครับ ก็ยังยึดสูตรนี้ไว้ก่อนก็แล้วกัน 9 0 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีนี้เอาสูตรนี้มาชนนะ สูตรที่ 2 มาชนสูตรที่ 2 ก็คือ หน่วย 3 ตัวมันครั้งที่ 1 นะครับบวก9ของที่ 9 10 11 12 ตัวแรกนะครับก็จะได้ไปที่ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8เนาะ1 2 3 4 5 6อ่ะ8อีกตัวหนึ่งนะครับ7ตัวนะตรงนี้ ทีนี้มาเทียบชนเลย2 0นี้นะครับชนกันที่ตัวไหนนะครับตัวแรกเลข2มีไหม2มีนะครับ เลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข6ชนกัน5ตัวนะรอบนี้2 3 4 5 6แต้มรวม2ตัวบนรอบนี้ ก็คือตกแต้ม2 3 4 5 6ทีนี้มาจับ2ตัวบน2ตัวบนจะจับยังไง อันนี้ผมยังไม่ได้ลงสูตร10หน่วย บนให้นะสูตร10หน่วยบนก็คือเอาสูตรหลัก10โดยเฉพาะของมัน สูตรใหม่กับหลักหน่วยบนสูตรเก่านะเดี๋ยวจะลองเทียบกับสูตร หลักหน่วยสูตรใหม่เหมือนกันนะครับนะลองดู2สูตรนี้ไม่เห็นผมเห็นมันเดินดีนะครับ ก็อาจจะเอาสูตรนั้นมาทีนี้ผมลองจับเด่นก่อน สูตรสเลเตศิษย์พี่กับศิษย์น้องสแบงมันชนกันที่4 5 7 8นะครับรอบที่แล้วอาจจะหลุดแต่รอบนี้มัน มานะครับมันอาจจะมานะก่อนหน้านั้นมันมา ทีนี้ผมบอกว่าอยากให้เน้นสูตรนี้ก็คือ ตอนนี้เขาเดินที่สูตรนี้เขาเดินรอบที่แล้วก็คือมาทั้ง2ตัวเลยนะครับ มาทั้ง9ทั้ง2ก่อนหน้านั้น2 5แต่รอบนี้มันได้4มี7มี0อ่ะลองจับดู ผมให้เอาตรงเนี้ยเป็น10หน่วยเน้นสูตรนี้ก็แล้วกันก็คือเน้น4 7 0นะ4 7 0ทีนี้4 7 0เนี่ย มันมาชนกับสูตรสแบงสเลเตที่4กับ7นะก็จะเน้นที่4กับ7แล้วก็อาจจะลองที่0นะหรืออาจจะมี8กับ5หรือเปล่า ผมให้เอาสูตรนี้เป็นหลักก็แล้วกันเนาะ เอาเป็นว่า4 7 0เป็นหลักนะครับเราก็จะเน้นที่4กับ7นะลองจับดูนะครับ จับตามถ้า4มา4อะไร นะ จับ2ตัวบนนะอันนี้ลองจับจากสูตรนี้นะครับที่ได้4 7 0นะผมว่า4 7 0น่าจะวิ่งเข้าวิน เอาตัวที่มันชนตัวแรกเลยก็คือเลข4นะ4ถ้าชนแล้วมามันเป็นไปได้ไหมก็คือ4ไว้ก่อน4อะไรได้2 4อย่างที่2จับซอยค่อยแน่ ก็จะมี4มี7แล้วก็0นะถ้า3ตัวนี้นะครับ ไปจับ ถ้า4มา4อะไรได้2 4 8 4อะไรได้3ก็4 9 4 0 4 1แล้วก็4 2นะครับ ทีนี้ถ้า7ล่ะ7อะไรได้2 7 5 7 6 7 7ได้4 7 8ได้5แล้วก็7 9นะครับ ถ้า0ก็จะเป็น0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 15ชุดนะครับจับ2ตัวบนได้15ชุด ก็จะเน้นที่4กับ7เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันชนกับสับแบงสเลเตเนาะ เน้น4กับ7นะเน้น4กับ7 48 49 40 41 42 75 76 77 78 79นะครับถ้า0ก็02 03 04 05 06 ทีนี้เราก็เน้นที่4กับ7เป็นหลัก 4004 ตัวเดียวกันนะครับ48 49 40 41 42 สวยไหมเลข4ถ้าเลข7ก็75ไม่มี47ไหม <laughs> ไม่มี47แหม มันจะเป็น42หรือเปล่า92แล้วมาออก42หรือ49มีแน่เด้อนี่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมลองจับให้ดูก่อนเนาะ ลองไปเทียบดูกับ รอสูตรอื่นอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ผมก็ลงสูตร ชนตัวนี้ไปเนาะ ชนก็ชนที่4ก่อนหน้านั้นมันชนแค่ เลข2กับชนกับ2กับ5ป่ะสูตรนี้ ก่อนหน้านั้น2กับ5นะ เนาะหรือชน5ตัวเดียวไม่แน่ใจ2กับ5ป่ะ สูตรนี้ไหมที่ผมทำให้ดูอ่ะ ใช่ไหมใช่ แล้วก็ล่าสุดมันชน6มันดันหลุดนะครับแต่รอบนี้ ชนที่4ตัวเดียวจะมาไหม4ลองเทียบกับสูตรเนี่ย4 49ยังดังได้ไหมก็ได้อยู่42ก็ได้อยู่48ก็ได้อยู่41มันติดดับ มี1ไหม เนี่ยติดดับแล้วนะ41อ่ะติดดับ ก็จะเหลือ48 49 40 42 48 49 40 42ที่เด่นๆนะครับตอนนี้48 49 40 42แล้วก็จะมี75 76 77 78 79ไม่ติดดับนะครับ02 03 04 05 06ได้ครับ ตอนนี้ก็มองที่ตัวเด่นไปก่อนก็คือเลข4เลข4นะก็จะมีเด่นที่48 49 40 42ครับ48 49 40 42ส่วนตัวรองก็คือเลข7นะ7แล้วก็0นะครับ7กับ0ก็มองดูนะครับอาจจะเป็นไปได้ตัวรองตัวเด่นก็มองไว้ที่4ไว้ก่อน ตรงนั้นก็75 76 77ทีนี้ลองดู คลิปถัดไปนะผมจะลงสถิติวันอังคารให้ดูนะผมรู้สึกว่าสถิติวันอังคารเหมือนจะ เป็นสถิติที่เดินดีอยู่นะ ล่าสุดเหมือนจะมาอยู่นะสถิติเขาโอเคนะ เนาะใครถามหาสถิติเลขเด่นวันประจำวันนะครับอาจจะ มีทีเด็ดมาฝากเนาะวันอังคาร EP ที่5ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับแต้มรวม2ตัวบน รอบนี้ชนที่2 3 4 5 6นะครับ5ตัว นะก็ถือว่าน้อยลงแล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ